ผมเบนซ์พิษณุนะครับผม ในวันนี้นะครับเราก็จะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเหรียญ10 บาท2สีปีนี้นะครับ แล้วก็ นะครับเหรียญ10 บาท2สีปีนี้ก็มีราคาด้วย ในส่วนของด้านหน้านะครับ อย่างที่ขึ้นไว้ในภาพนะครับ ผมก็เป็นเหรียญ ก็เป็นรูปของ รัชกาลที่ 5 นะครับ ที่อยู่ ด้านซ้ายมือนะครับผมแล้วก็ รัชกาลที่ 9 นะครับ อยู่ทางด้านขวามือ เหรียญ10 บาทอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่วงการนักสะสมนะครับเขาเรียกกันว่าเหรียญวาระนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆมีที่ด้านหน้านะครับ แบบในคลิปแล้วก็ต้องมาดูกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็จะเห็นนะครับณตรงกลางเลยนะครับ เราก็จะเห็นข้อความว่ากรมบัญชีกลางนะครับผมแล้วก็ สัญลักษณ์ที่กลางเหรียญเนี่ยน่าจะเป็นนกคุ้มนะครับผม ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับนกคุ้มเนี่ยจะถูก นำมาทำเหรียญเป็นจำนวนมากเลย อย่างเหรียญคุ้มเก้าก็มีนกคุ้มอยู่ที่ด้านหลังนั่นเอง เหรียญนี้นะครับก็จะถูกผลิตในช่วงปีพ.ศ. 2553 นะครับ ดูที่มุมนะครับมุมบนด้านขวามือนะครับผม แล้วก็ นะครับ ทางด้าน มุมบนนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ เขียนข้อความว่าครบรอบ 120 ปีนะครับกรมบัญชีกลางนะครับผม ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น ราคาบอกพร้อมกับข้อความว่าประเทศไทย นะครับเหรียญนี้นะครับมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นนะครับ อยู่ที่ 1 ล้านเหรียญนะครับ ราคาในกลุ่มนักสะสมตอนนี้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 120 บาทจนถึง 220 บาทนะครับ ต่อ 1 เหรียญกันเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าเป็นถุงนะครับถุงจากกองกษาปณ์100 เหรียญก็ เอาไปคูณด้วย 220 นะครับแล้วก็จะได้จำนวนเงินเท่านั้นนะครับผม ถ้าท่านใดมีแบบใดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม
อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องทางการติดต่อนะครับ รับซื้อธนบัตรนะครับ เงินตราของสะสมมีค่าต่างๆนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่ Facebook เบนซ์เหรียญไทยนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับเบนซ์เหรียญไทย FC นะครับ หรือจะแอดไลน์ ID ผมมาก็ได้นะครับ พิมพ์ค้นหานะครับเบนซ์567นะครับเพื่อนๆ FC นะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับ ตั้งแต่2โมงไปจนถึง5โมงเลย นอกจากนั้นนะครับ เวลานอกเหนือจากนี้นะครับ ก็นะครับจะเพิ่งติดต่อมานะเพราะว่า มันจะเป็นการรบกวนให้กับทางผมเองด้วยนะครับ ใครที่มีเงินตราต่างๆนะครับ หรือธนบัตรต่างๆ ตามที่เรารับซื้อนะครับ สามารถส่งขายได้เลยโดยไม่มีการทำใบรับประกันแบงค์หรือรับประกันเหรียญได้อย่างใดนะครับ ซึ่งนะครับผมยินดีรับซื้อให้ตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ แต่เพื่อนๆจะต้องดูนะครับว่ามันมีจุดไหนที่มันแปลกหรือว่าจุดไหนที่เรารับซื้อนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่มี ตามที่เราต้องการนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ รับเงินได้เลยนะครับ ถ้ามันมีราคานั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีครับ